สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับลุงอู๊ดนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับวุฒิดาวอีสานบ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่แปดนะครับ บ้านสังขะนะครับแล้วก็อำเภอสังขะนะครับตำบลสังขะอำเภอสังขะนะจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้เราก็มี เลี้ยงวัว ฟาร์มไส้เดือนนะครับปลูก ทุเรียนนะครับทุเรียนเนี่ยเราปลูกทดลองดินแล้วก็ผลิตดินขายนะครับแล้วก็ทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์ทั้งเลี้ยงวัวเองและทั้งจำหน่ายด้วยในช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจแบบนี้
จับ จับต้องเงินยากนะครับ
ครับอยากให้คุณลุงแนะนำมือใหม่สักหน่อยการเลี้ยงวัวตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยจะเลี้ยงยังไงถึงมีกำไร
พูดง่ายๆนะคนเลี้ยงวัวส่วนมาก จะซื้อวัวตามกระแส
ครับ
เนาะ เวลาวัวถูกไม่อยากซื้อ เวลาวัวเริ่มแพงไปไล่ซื้อกัน
อืม
เสร็จแล้วมันก็มันมันจะราคามันจะดันขึ้นสุดท้ายมันก็ถึงทางตัน
ครับ
นะ แต่ในระยะนี้วัวเริ่มถอย คนพอมีทุนก็หาช้อนซื้อนะ วัวมันจะมีอยู่สองอย่างหนึ่งถ้าเราซื้อแม่ที่ แยกลูกมา ก็ได้ลูกไว
ครับ
เนาะ นี่สำหรับคนที่ต้องการได้ลูกไวๆ แต่ ซื้อวัวเล็กเนาะวัวเล็กวัวกำลังเป็นสาว มันจะได้ราคา ของลูกมันกับราคาของแม่มันบวกขึ้น
ครับผม
อย่างผมผมจะซื้อ คือถ้าเป็นแม่ติดลูกก็ซื้อราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ครับ
เราก็ต้องดูว่า ในห้อยเขาซื้อราคาเท่าไหร่เราก็ต้องฟังเขาสำหรับมือใหม่นี่
อืม
ไม่ใช่ว่าเรามีเงินเราชอบ เราจะซื้อเลย พูดง่ายๆว่าถ้าถ้าเราชอบของเขามากๆนี่เราจะเสียเปรียบ
ครับ
คืออยากได้อย่างเดียวนี่เสียเปรียบแน่นอนนะครับเสียเปรียบคือเราต้องดูก่อนเราเดินดูในตลาดนี่
เสียเปรียบแน่นอน
การดูวัวตอนแรกดูสายตามันก่อน
ครับผม
ถ้าตาขวางๆไม่ต้องไปไปดูอะไรมันเลยวัวเออถ้าตามันหลบหลบตามันไม่ขวางนะถือว่า
อืม
วัวตัวนั้นเอามาเลี้ยงได้ตาขวางเนี่ยเป็นวัวดุ
ครับ
ทั้งชนทั้งถีบแหละนะ
อืม
ส่วนมากพวกนายฮ้อยเขาจะรู้กัน
ครับ
ทีนี้เราค่อยไปดูตำหนิขาถกไหมซี่โครงทรุดไหมพวกนี้ก็เป็นหลักจะทำให้วัวไม่มีราคา เนาะอย่างผมผมจะเน้นวัวเริ่มเป็นสาว
อืม
วัวเป็นสาวนี่ ใกล้ใกล้ทับ มันจะไม่ค่อยเป็นหมันวัวเป็นสาวเนี่ยเพราะว่ามดลูกมันจะไม่คดไม่ได้ลูกอ่ะ
ครับ
เออเราก็ดูดูตามหลักนี้เลยแหละดูวัวลักษณะที่ดีแล้วก็ การดูวัวลักษณะที่ดีเนาะวัวแม่ที่ดีก็คือว่า มันจะเป็นท้องอ่างเรือ
ท้องอ่าง
เอ่อวัวหรือควายก็ช่าง
ครับ
มันจะถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกได้ดี แล้วเต้านมนี่เสมอกัน นี่ส่วนมากออกมาจะ ถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีถ้าควายนี่เขาจะดูอวัยวะเพศเล็กลักษณะก็ท้องอ่างเหมือนกันจะดูอยู่สามอย่างพวกนี้แหละครับท้องอ่างนมเพียงกันแล้วก็อวัยวะเพศเล็ก
ครับ
แบบหางปิดหางปิดมิดเลยอย่างผมผมจะเลือกเอาวัวใกล้ๆทับเราก็มาจับสัตว์เองนะครับมาศึกษามาจับสัตว์เองพอท้องเก้าเดือนมันจะ ความโตมันจะโตขึ้นวัวกำลังโตมันจะได้ราคาตัวมันขึ้นอีกแล้วราคาลูกมันอีก สาเหตุที่ซื้อวัวสาวก็คือเราซื้อได้ถูกส่วนมากอะถ้าคนใจร้อนๆเพราะเงินอยู่ในกระเป๋าเราไม่จำเป็นต้องร้อนหรอกระยะนี้วัวมันก็ค่อนข้างขายยากอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่า ก็พูดง่ายๆก็แนะนำพวกที่ว่าเอาเงินไว้เฉยๆมาซื้อวัวยังไงมันก็มีกำไรอยู่แล้วล่ะมันจะถูกแค่ไหนก็มีกำไร
ครับผม
ซื้อวัวนี่วัวตัวเมียมาทับนะได้ลูกมายังไงมันก็กำไรอยู่แล้วแล้วก็เอากลางๆไม่ต้องเอาแพงมาก
ครับ
อย่างผมผมซื้อวัวอยู่แค่แม่สาวอยู่ตัวหนึ่งสองหมื่นต้นๆตอนนั้นวัวยังแพงอยู่นะ
ครับ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเป็นแม่ท้องใช่ไหม
อืม ไม่ท้อง
ไม่ท้อง
เออเอามาได้สองเดือนแล้วก็ทับเลยนั่นนั่นนั่นลูกเขาลูกตัวนี้แดงแชท
ตอนนี้คลอดแล้วด้วย
ครับแดงแชทเลย
ซื้อมาสองหมื่นสามนะครับ
ครับเนี่ยครับ
นี่
ลูกมันจะได้เดือนแล้วครับเราดูลักษณะลูกมัน
ครับ
อันนี้อันนี้ได้ลูกตัวที่สองเนาะ
อืม
นั่นนั่นลูกมันตัวที่สองครับ
อ๋อลูกเขา ตัวลายๆใช่ไหม
ตัวเนี่ยเนี่ยท้องผสมเลือดร้อยแต่ว่าเอ่อทับตัวมา
ครับผม
ทับตัวมากับท้องตัว
อ่าเลือดร้อยทับตัวมา
ครับ อันนี้อันนี้จะก่อนนั้นแค่สัปดาห์เดียว
อืม ครับผม
ผมดูพี่มัน โครงสร้างดีโต
อืม
ก็เลยก็เลยซื้อมา
ครับผม
ซื้อมาสองหมื่นเจ็ด
ซื้อมาสองหมื่นเจ็ด
เราต้องดูว่าถ้าอ้วนมากก็ไม่ดีให้มองเห็นซี่โครงบ้างอ้วนแต่ว่าให้เห็นซี่โครงบ้าง
ครับ เพราะอะไรครับลุง
ซี่โครงสามซี่ คือว่าไอ้ไอ้พวกนี้ถ้า ถ้าอ้วนมากมันจะสมไม่ค่อยติด
อืม
แล้วการผสมวัวนะเราไม่จำเป็นต้องว่ารอเป็นสัตว์ ลูก พอลูกได้ได้ครบเดือนปุ๊บมันจะเริ่มเป็นสัตว์เราสังเกตที่อวัยวะเพศไม่เป็นสัตว์ก็ช่าง
ครับผม
เขาเรียกว่าอ่าเมือกไหล
ครับผม
เมือกมันไหลเราเริ่มเริ่มเริ่มเช็คเลย
อืม
เช็คเช็คแล้วจดไว้เลยแล้วก็นับไปอีกยี่สิบวันเรามาดูถ้ามันเริ่มไหลไหลไหลพอมันหยุดปุ๊บพอเมือกแห้งปุ๊บทับไปได้เลยติดทันทีเลย
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องใจร้อนคือว่ามันไหลไหลพอ น้ำเมือกมันเริ่มแห้งเราดูเลยแล้วการทับวัวเนี่ยให้ทับเช้าหรือเย็น
อืม ครับ
อย่าไปทับอากาศร้อน ยิ่งตอนเย็นๆหน้านี้ มีโอกาสได้ตัวเมียสูงวัวผมมีแต่ตัวเมียนะที่คลอดลูกนอนตัวเมียหมดเลย
ก็คือมีผลแน่นอน ถ้าทับวัวตอนช่วงอากาศเย็นๆใช่ไหมลุง
อากาศเย็น
นี่
เย็นเราต้องเอาหน้าหนาวนี่เหมาะที่สุดเลย
ครับผม
เช้ากับเช้าเย็นๆเลยนัดหมอมาเช้าเย็นๆเลย
ครับ
มันอย่างนี้เพราะว่า
ก็สังเกตดูว่าคนที่ผสมวัวช่วงหน้าหนาวจะได้ตัวเมียเยอะเนาะ
ครับตัวเมียของผมตัวเมียหมดเลยครับอยู่เนี่ย
นี่ ครับผม
นอนอยู่นี่มีแต่ลูกตัวเมียหมดเลย
มีแต่ลูกตัวเมียหมดเลย
ไม่มีตัวผู้
ครับผม
นี้ซื้อมา สองหมื่นเจ็ดนี่
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเพราะว่าสวยวัวตัวนี้มันจะสวย
เพราะว่าสวยครับผม
เป็นเป็นเป็นเล่มั่นที่สวยลักษณะที่สวยนะครับซื้อมาสอง
เป็นเล่มั่น ตอนนี้ให้ลูกสวยด้วย
สวยลูกตัวในที่ไปเลียคนอยู่นั่นน่ะ
ลูกเดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับผม
สองเดือนสองเดือนกว่านั่นน่ะ
เป็นลูกบีฟมาสเตอร์ใช่ไหมลุง
ครับบิดมาเตอร์ตอนเช้าก็จะเอาไป ตัวไหนจะปล่อยไปหมดเลย ตัวไหนที่มันจะเดินพาเพื่อนเดินเราผูกตัวนั้นไว้ก่อน
ครับ
แต่ก่อนผมจะใช้อ่าอ่าพลาสติกคลุม
ครับผม
ตอนนี้สูตรสูตรหลังเนี่ยเนาะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้อะไร ไม่ได้เปิดเผยเนาะ
ครับ
ผมไม่ต้องใช้พลาสติกคลุมเนาะ
อืมเพราะว่าอะไรครับลุง
คือเรา เราเอาลงไปครึ่งแล้วก็เอา เอายีสต์ที่เราหมักไว้ราดไปก่อน
ครับ
ราดราดพอมันขึ้นมาประมาณประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้ เราเอาเปลือกมันที่ไม่ได้หมักยีสต์นี่ข้างหน้านี่ ทับเลย
ครับผม
มันก็จะแห้งปิดกันเลย
อืม อืม
แล้วข้างล่างมันข้างล่างมันก็จะเป็นหมักยีสต์อยู่เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วเวลาเราให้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 รับประทานนี่คือว่า เราก็เอา คุยเอาข้างล่าง เห็นไหม
นี่คือสูตรประหยัดต้นทุนของลุงเลย
เนี่ยเนี่ย ข้างล่างมันมันมันหัวอาหารเลยนะครับนี่
ครับผม ครับผม
มันจะมีเศษมันปนเนี่ยเนี่ยมันจะมีพวกเศษมันเศษอะไรปนนี่เนี่ยนี่คือพวกข้างล่างจะหมักยีสต์
อืม
แต่แล้วข้างหน้านี่มันจะแห้งใช่ไหมแห้งเราก็ ผสมกันไปเลยนี่เนี่ยพวกข้างหน้ามันแห้งเราผสมกันไปเลยเนี่ยผสมกันลงเรื่อยๆหมดหลุมนี้ก็นั่นอันนี้ผมลงทุน อ่าอยู่ที่เอามาอยู่ที่ห้าห้าพันสามเนาะ
ห้าพันสาม
แล้วก็ยีสต์เนาะ ยีสต์กับอุปกรณ์ก็อีกอยู่ ประมาณห้าร้อย
ครับ
เนาะ แล้วก็ ค่าแรงก็ทำกันเองกับลูกน้องตีว่าลงทุนอยู่ประมาณ หกพันนะไปอ่ากินมาในเดือนที่สี่ครับนี่
ภายในหนึ่งหลุมนี้
ไม่ทั้งหมดนี่ครับ
อ๋อทั้งหมดนี่เลย
คันรถหนึ่งนี่กินเดือนที่สี่ครับ
โอ้โหครับผม
คิดดู กินเดือนที่สี่
อืม
หมดเดือนนี้ก็นี่นี่หมดวันนี้แล้ว
ความกว้างของหลุมนี้ประมาณเท่าไหร่ครับลุง
อันนี้อันนี้มันจะยี่สิบเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ
เม็ดยี่สิบคูณเม็ดยี่สิบ
ครับอันนี้จะจะลงได้ประมาณตันหนึ่งพอดี
อืม ลงได้ประมาณตันหนึ่งพอดี
ตันหนึ่งพอดีอันนี้สิบสามตันไล่มาทุก
โอ้โห
ครับ
สิบสามช่อง
ครับสิบสามช่อง
โอ้ครับผม
เนี่ยจะอย่างนี้
อืม
แล้ววัวกินอย่างนี้ไม่เปลืองฟาง
ครับ
พูดง่ายๆถ้าเราจะไปซื้อฟางแพงๆจะซื้อทำไมเห็นไหม
นี่
มันที่มันเป็นเศษมาไหมเศษเศษมันสำปะหลัง
ครับ เศษมันสำปะหลัง
มันก็เหมือนหัวอาหารนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็ที่นี่เราไม่ให้อย่างนี้อย่างเดียวเราก็ มีลำ
ครับ
ผสม ผสมอีกหน่อยนึงแล้วก็หัวอาหารโปรตีนยี่สิบผสมเข้าไปอีก
ครับ
คือเราไม่ต้องให้ให้อ้วนมากคือวัวไม่ให้ผอมไม่ให้อ้วนมาก
อืม
การเลี้ยงวัวต้นน้ำหนึ่งก็ ช่วงกลางวันหรือตอนเช้าเราก็จะปล่อยปล่อยพอแดดร้อนเราก็จะเอามากินน้ำและพัก
เอาเข้า
แล้วพอแดดอ่อนๆนิดนึงเราเราก็ปล่อยอีกทีนึง
ออกไปอีก ครับผม
ปล่อยให้ออกไปเดินมันจะกินหญ้าหรือกินไม่กินก็ช่างมันออกให้มันไปคลายกล้ามเนื้อให้ตากแดดฆ่าพวกเชื้อโรคพวกอะไรคือเราฝึกมันยังไงได้อย่างนั้นการเลี้ยงวัวมันไม่ได้ยาก
ครับผม อ่า ครับ
เพราะวัวเนี่ยกินหญ้าโบราณมันมีที่ป่าที่อะไรเลี้ยงมันกินแค่หญ้าแค่นั้นเอง
อืม ครับ นี่
ทุกวันนี้เราไม่ต้องคิดไปเรื่องง่ายๆอย่าไปทำให้มันยาก
ครับผม
คือผมจะไม่ไปซีเรียสว่าจะต้องไปต้อนวัวไปกินตรงโน้นตรงนี้มันไปกินอะไรมันก็มีพอที่จะให้มันอ้วนได้หรอกเพราะว่าฟางแห้งๆเนาะ
ครับ
หญ้าก็แห้งๆหน้านี้เนาะแต่สิ่งที่จะทำให้มันอ้วนก็นี่แหละที่เราเอาเพิ่มเข้าไปเนี่ย
อืม นี่ ครับ
เนี่ยเพิ่มเข้าไปพวกนี้แต่เราเพิ่มตัวนี้เข้าไปนี่มันจะทำให้ไหมสุขภาพวัวมันจะดี
ครับผม นี่
สุขภาพดี
ครับ
น้ำนมดีลูกมันกินมันก็จะมีผลกับลูกมัน
ครับผม
อย่างนี้นะ
อืม
ถ้าเลี้ยงวัวอย่างนี้ไปตลาดมันก็ไม่ขาดทุนเพราะว่าวัวมันสวยไงลักษณะมันได้
ครับผมแน่นอน ครับ อันนี้คือวิธีเลี้ยงประหยัดต้นทุนของคุณลุงเลย
ประหยัดต้นทุนของผมจะไม่เปลืองเกลือแร่
ครับ
นานๆผมถึงจะเอามาให้เลียที
อืม
ไม่ต้องสิ้นเปลือง
ครับผม
คือให้เขากินบ้างแค่นั้นเองเพราะวัวการที่เราไปปล่อยเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุอยู่แล้วตามดิน
ครับ
เนาะวัวปล่อยทุ่งไม่ใช่ไม่ดีนะมันมีผลดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าหนึ่งมันได้กินแร่ธาตุธรรมชาติ
ครับ
ของมันเองแล้วก็กินหญ้าหลายชนิด
อืม
หญ้าน่ะเป็นยานะครับจะบอกไว้ก่อน
ครับ
อย่างเรากินเนเปียก็เนเปียอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าหญ้าทั่วไปที่ตามธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่
มันเป็นยา
ครับผม
เนี่ยมันเป็นยามันมีส่วนดีของเขาอยู่ถึงจะแห้งถึงอะไรมันก็จะกินของเขาไปอยู่แล้ว
อืม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงครับผม
ครับครับครับ
นี่ขอบคุณครับผม
ครับ ครับครับโอ้อยู่นี่นะผมผลิตดินขายนะครับขายมูลไส้เดือนนะครับขายตัวไส้เดือนแล้วก็สอนวิธีการทำฟาร์มไส้เดือนว่าการที่เราทำไส้เดือนนี่เราขายใครเราไม่ต้องขายใครขายตัวเรานี่แหละถามว่าเรากินผักไหมแล้วก็เนี่ยเอามูลไส้เดือนนี่ใส่ปลอดภัยกับตัวเองด้วย
ครับ
แล้วก็คนใกล้ๆตัวเราคนข้างๆ
ครับ
ถ้าเอาไปเลี้ยงใหม่ขายไม่ได้ก็ปลูกผักขายแล้วผักปลูกอย่างมูลไส้เดือนมันงามใบมันงามเลยนะพวกนี้นะครับไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรไม่ต้องใช้เคมีเลยนะ
ครับผม อืม
แล้วดินก็จะดีร่วนซุยแต่ว่าพูดง่ายๆว่าเรามีเงินอยู่ในในตัวมีวัวอยู่กับเราก็เหมือนธนาคารอยู่กับเราแล้วต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ก็ขายมันเมื่อนั้นก็ช่างมันไม่ไม่ไม่เป็นไรเราอย่าไปให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นเอง
ครับ นี่ ครับผม
การเลี้ยงวัวเกษตรกรไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินถ้าเลี้ยงวัวเนี่ยเราลำบากเราไม่ต้องไปกู้เขาเราขายเลยเพราะว่าวัวในตลาดเยอะแยะ
ครับ ครับผม
เรามีเงินเมื่อไหร่ก็ซื้อมาแทนได้
นี่
ผมจะแนะนำให้นะอย่าไปทำให้ตัวเองลำบากเลี้ยงวัวอย่าไปหวงมากอย่าไปแพงมากเกินไปที่เลี้ยงวัวให้ถูกต้องก็ต้องฝึกเป็นนายฮ้อยไปด้วยนะครับเป็นนายฮ้อยไปด้วยเป็นไม่เป็นก็ไปฝึกที่ตลาดวัวดูเขาซื้อยังไงไงไปคุ้นเคยกันเราก็จะได้รู้จักเชื่อมกันระหว่างคนเลี้ยงกับพ่อค้าด้วยกัน
นี่ ครับ
ผมก็ทำอย่างนั้นเนี่ยเราเลี้ยงอ่าเวลาเราตัวเราต้องการขายตัวไหนตัวไหนที่นั่นเราก็เอาไปดูให้ผมหน่อยอย่างเงี้ยคุยกันที่ตลาดมาดูเสร็จแล้วเขาก็เอาซื้อวัวเราที่คอกเราไปขายตลาดเหมือนเดิมนะ
อืม
เราไม่ใช่ว่าเราจะไปซื้ออย่างเดียว
ครับผม
เราเอาเขามาซื้อเราด้วยเออมันราคาเป็นไปได้ที่คุ้นเคยกันบางที
ครับผม
มันก็คุยกันได้
นี่
เขาก็ไม่เอาเปรียบเรามาก
ครับ
เขาพอมีกำไรนิดหน่อยเขาก็เอาไปขายให้
ขอบคุณครับผม
ครับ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 